น่ากลัว อีเฟิงคนธรรมดาคนนี้ฆ่าเทวะไปง่ายๆต่อหน้าต่อตาฉันเลย ถ้าพูดเรื่องนี้ออกไปคงเกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วแผ่นดิน เขาคงไม่ติดลมแล้วฆ่าฉันไปด้วยนะ มัวยืนเหม่ออะไรมาช่วยกันค้นของสิครับ เออ ผมเป็นคนฆ่าตามหลักแล้วของพวกนี้ควรเป็นของผม แต่มันเป็นของสำหรับผู้ฝึกตน ผมไม่ได้ใช้ดังนั้น ผมจะเขียนใบเสร็จไว้นะ ของคุณเอาไปแต่จ่ายมาสักสองล้านเคนะ เอ๊ะ ฉัน ของที่ผู้บำเพ็ญใช้ไม่ค่อยมีราคาหรอ ไม่ใช่ ฉันหมายถึง งั้นล้านเดียวก็ได้ ยุนเหยาเหยาติดหนี้อี้เฟิงหนึ่งล้าน คุณเป็นหนี้ผมแล้วนะ อย่าลืมจ่ายด้วย หนึ่งล้านเหรอ ของในนี้แค่ชิ้นเดียวก็มูลค่าเกินหนึ่งล้านแล้ว เจ้าคนที่ดูไม่มีพิษมีภัย เป็นคนธรรมดาที่ไร้ซึ่งตบะ แต่กลับทำในสิ่งที่เทวะอย่างฉันไม่กล้าแม้แต่จะคิด เอาไงต่อ ต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าที่นี่ที่ไหน ถ้าให้เดาไม่ผิดที่นี่คือใจกลางมรดกเซียน โอ้ คุณเคยบอกว่าเจ้าเซียนคนนี้ทิ้งสิ่งที่แจ่มแจ๋วเอาไว้ งั้นก็ไปตามล่าสมบัติกัน นายคิดง่ายไป พวกเราจะรอดออกไปจากที่นี่ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ยิ่งรอบๆสมบัติสถานฟ้าจะต้องลงอาคมที่แน่นหนามากขึ้นอีก ฉันว่าเราคิดวิธีหาทางออกกันดีกว่า ก็ได้ ก็ได้ ระวังด้วยนะ ใคร เทวะชีวิตที่หก กูอูเนียน โอ้ แม่นางหยุนนี่เอง กูอูเนียน ผู้อาวุโสแฝดยินหยาง พวกท่านทำไมถึงอยู่ด้วยกันได้ รู้จักด้วย เพื่อสมบัติเซียน ยอดฝีมือตงโจและจงโจ ถึงกับยอมร่วมมือกันเลยเหรอ บังเอิญเจอจึงร่วมทาง ถึงยังไงก็อยู่ในสภาวะไร้ตบะ เดินทางคนเดียวมันไม่ปลอดภัย อืม กูอูเนียน เป็นเทวะชีวิตที่หก ใช้ทวนขวานยาว ธรรมดาก็มีคู่ต่อสู้น้อยอยู่แล้ว ส่วนผู้เฒ่าทั้งสอง ก็น่าจะมีตบะเท่าเยี่ยนเหลาโม่ ถ้าสู้กันขึ้นมา ฉันกับอีเฟิงไม่มีทางรับมือได้ ในเมื่ออุตส่าห์ได้พบ ทำไมไม่เดินร่วมทางกันล่ะ เจออันตรายจะได้ช่วยเหลือกันได้ไง ฉันไม่ต้องการสมบัติคงไม่จำเป็นต้องไปด้วย พูดอะไรอย่างนั้น พวกเราก็หาทางออกอยู่เหมือนกัน ภายใต้แรงกดดันลดมิตินี้ อยากได้สมบัติแค่ไหนก็ต้องรักษาชีวิตรอดก่อนสิ ไปด้วยกันนะ เรื่องนั้น เจ้าหัวงอกนี่ใคร ทำไมยุนเหยาเหยาต้องให้เขาเป็นคนตัดสินใจ ไม่ทราบว่าน้องชายคือ ผมอี้เฟิงครับ อี้เฟิง ไม่เคยจะเห็นได้ยินชื่อ หรือเป็นยอดฝีมือผู้ซ่อนเร้น ตอนนี้ทุกคนไม่มีตบะดูไม่ออก งั้นก็ไปด้วยกันเถอะ ครึ่งเดือนต่อมา ซอกแซกมาตั้งหลายวัน วนกลับมาที่เดิมอีกแล้ว เสียเวลาเปล่าๆปรี้ๆ ทุกคนสูญเสียตบะไปก็เลยสูญเสียความสามารถในการคงสภาพร่างกายด้วย ต่อให้เป็นคนแข็งแรงแค่ไหน ก็ต้องเติมพลังด้วยการกิน ทุกคนตามผมมาไหม บางทีผมอาจมีหนทาง เฮ้อ ขนาดพวกเรายังออกไปไม่ได้ ไม่ทราบว่าคนธรรมดาอย่างน้องชายอี้เฟิงจะทำอะไรได้ วางท่ามาตั้งนาน ไอเราก็นึกว่าจะสูงส่งแค่ไหน ที่แท้ก็สวะไร้ประโยชน์ ผมไม่แน่ใจ แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าเดินวนไปอย่างไร้จุดหมาย ดังนั้นถ้าเชื่อผมก็ตามมา ถ้าไม่เชื่อผมจะไปคนเดียว ฉันไปกับนาย แม่นางหยุน อย่าทำแบบนี้เลย ตลอดทางต้องเจออสูรไม่น้อย ถึงแม้อสูรเหล่านั้นจะถูกคมตะบะไว้ แต่ถ้าแยกกันไปจะอันตรายมากนะ ฉันก็ยังเลือกที่จะเชื่อเขาอยู่ดี แล้วก็ขอแนะนำให้ท่านเชื่อในทางเลือกของฉันว่ามันจะไม่ผิดพลาด ทั้งที่เป็นเทวะ แต่กลับได้รับความรู้สึกปลอดภัยจากคนธรรมดา เฮ้อ เป็นเทวะแท้ๆ กลับฝากความหวังไว้ที่คนธรรมดาคนเดียว เรื่องน่าสมเพชแบบนี้ พวกเราพี่น้องรับไม่ได้ ตาแก่สองคนนี่จะอะไรนักหนา ย้ำอยู่ได้คนธรรมดาคนธรรมดา ตอนนี้ใครบ้างไม่ใช่คนธรรมดา ถ้าไม่ใช่เพราะอยากประหยัดแรงไว้ พ่อจะตบปากให้ฟันร่วงสมวัย แม่นางหยุน เราเชื่อใจเขาได้จริงๆเหรอ ถึงจะไม่มีอะไรมายืนยัน แต่เทียบกับผู้เฒ่าสองคนนั้น ฉันเชื่อเขามากกว่า คิดไม่ถึงเลยว่าเราที่อยู่จุดสูงสุด มีพลังเทียมเมฆในแผ่นดินเซียนเจียง กลับต้องมาฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่คนธรรมดาคนเดียวครั้งแล้วครั้งเล่า เจ็ดวันต่อมา ไม่ไหว ฉันเดินต่อไม่ไหวแล้ว ใช่ อี้เฟิง พักหน่อยเถอะ ได้ พักสักแป๊บค่อยเดินกันต่อ นึกว่าระหว่างทางจะเจอสัตว์อะไรเอามาลองท้องได้สักหน่อย แต่ผ่านมาตั้งหลายวันแล้ว ยังไม่เห็นสักตัว สัตว์อสูรก็ได้ พวกเราเทวะ ทั้งหิวทั้งโหย จนสู้ผอมไม่ไหว เขาที่เป็นคนธรรมดาที่จริงน่าจะไปก่อนเราซะอีก แต่กลับยังดูมีเรี่ยวแรง หรือพวกเราที่ว่าอยู่สูงแล้วยังเทียบไม่ได้กับเขางั้นเหรอ อีกหนึ่งวันต่อมา ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆ ทรมาน อิฐบนพื้น หินบนผนัง แค่เห็นก็รู้สึกหายใจไม่ออก ไม่มีอาหาร มีแต่น้ำก็อยู่ได้อีกไม่นาน นายไปเองเถอะ ถ้าไม่ไปพวกคุณจะตายอยู่ที่นี่นะ ทำไม ทั้งที่พวกเราเทวะสองคนอยู่ในสภาพนี้แล้ว แต่เขาเป็นคนธรรมดา ยังมีกำลังเหลือเฟือ ผมคิดว่าอีกครึ่งวันก็ถึงจุดหมายแล้ว จริงเหรอ เดินมาตั้งหลายวันยังไม่เห็นตำหนักใหญ่แบบนั้นเลย แสดงว่าตำหนักใหญ่นั้นต้องมีความพิเศษ ถ้ากลับไปตรงนั้นได้ น่าจะมีวิธีออกไป สองวันต่อมา น้องชาย ฉันไม่เชื่อนายแล้ว วันนี้ฉันเดินต่อไม่ไหวจริงๆ ก้าวเดียวก็ไม่ไหว แต่ฉันไม่โทษนายหรอก ถ้านายยังเดินต่อไว้ก็ไปเถอะ นายดูสิ ขนาดยุนเยาๆยังตัวหดเลย เยาๆ คุณว่าไง นายไปเองเถอะ พวกคุณดูก่อนสิว่านี่อะไร มาเถอะน่า ตำหนักนี้เชื่อมต่อกับหลายเส้นทาง ผมคิดว่าทางออกน่าจะอยู่ที่นี่แหละ อี้เฟิงเขายังใช่คนหรือเปล่า โดนไอสัตว์ประหลาดนั่น เยี่ยวรถซะจนวิญญาณฉันแทบแตกสลาย หลายวันผ่านไปได้รับสภาพจิตใจให้เสถียร ในที่สุดก็กลับมามั่นคง แต่ก็ยังอ่อนแอกว่าก่อนหน้านี้มาก ดังนั้นฉันจะลดมาตรฐานร่างทรง ต่อจากนี้ไม่ว่าใครเดินหน้าเข้ามาในตำหนัก ฉันจะเอาคนนั้นแหละ ยกเลิกอาคมทดสอบ หือ เสียงนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า มีคนมาแล้ว ไม่เกรงใจเลยนะ ว้ากพระสงฆ์บุตรดาท่านกลับมาทำไมครับ หุ่นเทียนเปยก็เอาไปแล้ว หลามทมินก็กินไปแล้วท่านยังจะเอาอะไรอีก ตำหนักใหญ่นี่คงไม่ใช่ใจกลางมรดกเซียนใช่ไหม มันดูไร้รสนิยมไปหน่อยเนอะ สัตว์เซียนของฉันก็เอาไปกิน ศาสตราวุธเซียนก็เอาไปใช้ มุกล้ำค่าก็จกไปตั้งสองลูก ยังจะหาว่าฉันไร้รสนิยมอีก ต้องการอะไรจากใจเซียน ช่างเถอะ เรื่องนั้นไม่ต้องสนใจหรอก รีบหาทางออกไปกันดีกว่า หาทางออก เพื่อเรื่องแค่นี้ เชิญครับ ไปเลย ขอร้องละท่าน เอ๊ะ นี่มัน ลมอ่อนๆ น่าจะเป็นทางออกนะ งั้นก็รีบไปกันเถอะ อืม บาย พวกคุณสองคนไปก่อน ผมมีธุระนิดหน่อย เดี๋ยวตามไป ยังจะกลับเข้ามาอีก หรือว่าจะฆ่าฉันให้ได้ เออโอ้ก่อนหน้านี้ ยุนเยาเยาอยู่ด้วย อั้นไว้ตั้งหลายวัน อีกแล้ว แบบนี้อีกแล้ว ใจร้ายที่สุด <sighs> ฉันไม่ไหวแล้ว ยังไม่ถึงอีกเหรอน้องชายอี้ อย่าเพิ่งนั่งสิ อีกไม่นานก็จะได้ออกไปแล้ว ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆ ฉันก็ด้วย เฮ้อ นักพรตผู้บำเพ็ญอย่างพวกคุณนี่ร่างกายอ่อนแอจริงๆ พอไม่มีตบะก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ไอ้คนธรรมดาอย่างนายต่างหากที่ร่างกายวิปริต หรือความจริงแล้ว เจ้าหมอนี่คือยอดฝีมือเหนือระดับ เฮ้อ ก็ได้ก็ได้ ความจริงแล้วผมมีเนื้อแห้งเหลืออยู่ ฮัชชา นอนอี้ มีเนื้ออยู่ทำไมไม่เอาออกมาตั้งแต่แรก รีบเอาออกมา ก็โดนกินหมดไปตั้งแต่แรก แบบนั้นพวกเราจะอดทนมาจนถึงตอนนี้เหรอ ร้ายกาจในสถานการณ์ที่หิวโหยจนถึงขีดสุด เขายังทนซ่อนเอาไว้ได้ รู้แต่แรกก็หมดแต่แรก แล้วพวกเราก็ไม่มีทางอดทนมาจนถึงทางออก ช่างเป็นผู้ชายที่น่าทึ่ง ทำให้เราตื่นตะลึงได้อยู่เสมอ ในตอนที่หมดหวัง ไม่มีกำลังจะอดทนต่อ เขามักจะให้ความหวังกับพวกเราเสมอ กินอิ่มแล้วก็เดินต่อได้แล้วใช่ไหม แม่นางหยุน ฉันโชคดีเหลือเกินที่เลือกมาทางนี้ ใช่ ฉันก็คิดอย่างนั้น เขาเป็นคนธรรมดาที่ยอดเยี่ยม เงาแผ่นหลังนี่แหละ ที่ช่วยฉันไว้หลายครั้งหลายคราทำให้ฉันมีความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ เป็นครั้งแรกที่ฉันได้รับความรู้สึกของการอยากพึ่งพาใครสักคน จู่ๆหลังมันก็ร้อนๆ สองวันต่อมา ช่วย ช่วย เสียงคนขอความช่วยเหลือ ช่วยพวกเราด้วย เจอสองคนนี่ อีเฟิงจะทำยังไงนะ แกน่ะรีบมาช่วยพวกเราสิวะ เรื่องอะไรผมต้องช่วย ก่อนหน้านี้พวกคุณปฏิบัติกับผมยังไง ผมยังไม่ลืมหรอกนะ พวกเราคือนักพรตแห่งจงโจว ถ้าแกไม่ช่วยพวกเรา พวกเราออกไปได้ แกตายแน่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อใกล้ทางออกมากแล้ว ผมไม่จำเป็นต้องประหยัดอีกต่อไป มากินให้สะใจกันเถอะครับ ยังมีอีกเหรอ เนื้อ กินเลย กินให้อิ่ม แล้วกลับบ้านกันอย่างมีความสุข เฮ้ย ของพวกเราล่ะ อยากกินเหรอ ไม่ให้จ้า พวกเราผิดไปแล้วอย่าเพิ่งไปขอร้องล่ะให้โอกาสพวกเราอีกสักครั้งเถอะฮึทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น อ่าบาที่สุดวิญญาณของฉันโปร่งแสงโดยสมบูรณ์แล้วถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปคงอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งปีแผนการที่วางไว้ยาวนานนับปีไม่ถ้วนถูกทำลายลงด้วยการเยี่ยวรถสองครั้งไม่ได้การต้องรีบหาร่างใหม่เดี๋ยวนี้การทดสอบหาเหวอะไรไม่ต้องแล้วขอเป็นคนก็พอ เซียนเซียนหลี่หยางได้โปรดช่วยเหลือพวกเราด้วยเถอะคนของแผ่นดินเซียนเจียงตายห่านกันไปหมดแล้วหรือไงนี่มรดกเซียนนะทำไมมีคนเข้ามาแค่นี้พอตัดสองคนที่ติดตามท่านผู้นั้นออกไปก็เหลือแค่ไอ้ขี้เปียกสองตัวที่ใกล้จะตายเป็นปุ๋ย เอ๊ะ อย่านะเซียนทำไมต้องชิงร่างพวกเราด้วยฉันทุ่มเทกายใจอย่างหนักแน่นสร้างมรดกเซียนนี้ขึ้นมาคิดว่าเพื่อให้ไอ้สวะอย่างพวกแกเข้ามาเก็บแต้มวาสนากันเฉยๆหรือไงฉันไม่ใช่นักบุญนะเว้ยที่แท้มรดกเซียนแห่งนี้ก็ไม่ใช่พื้นที่แห่งโชคลาภแต่เซียนหลี่หยางสร้างขึ้นมาเพื่อหาร่างทดแทนหรือว่าพวกเราสองคนคือร่างที่ดีที่สุดที่ท่านคัดเลือกแล้วหรือขอรับไอ้แกใกล้ลงลงอย่างพวกแกเนี่ยนะท่านเซียนคนที่เข้ามาครั้งนี้มีทั้งพละกำลังพรสวรรค์และดวงชะตาที่แข็งแกร่งกว่าพวกเราเอาร่างของพวกเราได้ไม่คุ้มเสียหรอกขอรับใช่ใช่ใช่โดยเฉพาะคนหนุ่มอาภรณ์ขาวนั่นผมว่าเขาเหมาะสมที่สุดหุบปากแก่ๆของพวกแกไปออกเอ้ยเอ้ยผู้อาวุโสพวกเราพูดอะไรผิดในถิ่นของฉันมีใครบ้างฉันหรือจะไม่รู้คนหนุ่มอาภรณ์ขาวผู้นั้นฉันไม่กล้าหรอกนะพลังของเขายังแข็งแกร่งกว่าฉันเมื่อร่างก่อนเป็นหมื่นเท่า หมื่นเท่าซีถ้าอย่างนั้นไอ้คนธรรมดานั่นก็ไม่ใช่คนธรรมดาแต่เป็นเซียนเซียนที่แข็งแกร่งกว่าหลี่หยางครั้งยังมีชีวิตหมื่นเท่าไม่อย่างนั้นฉันไม่มีทางเลือกไอ้ก้อนขี้เปียกสองตัวอย่างพวกแกหรอกพูดจบแล้วก็เอามาว้าแย่แล้วสินึกว่าจะออกไปได้ในหนึ่งวันแต่พอดูสถานการณ์จริงๆยังต้องใช้อีก สองถึงสาม วันแน่อดทนอีกหน่อยเถอะนะเราไม่รู้เลยว่าต้องเดินอีกนานแค่ไหนนั่นสิรีบไปเถอะได้ออกไปไวๆจะได้ใจชื้นขึ้นสักทีเฮ้อทำไมชีวิตคนเราต้องเหนื่อยขนาดนี้ขอพักผ่อนหน่อยก็ไม่ได้เหรอ แล้วก่อนหน้านี้ใครกันล่ะวะที่เดินเอาเดินเอาเป็นวัวเป็นอูฐแถมยังเร่งให้พวกเราเดินต่อทั้งวันทั้งคืนคำพูดนี้ไม่น่าหลุดออกมาจากปากเองได้เลยอดทนอีกหน่อยเถอะออกไปแล้วค่อยพักตอนนี้พวกเราไม่มีเสบียงแล้วนะใช่รีบออกไปกันถ้ารู้แบบนี้เมื่อวานน่าจะกินประหยัดประหยัดหน่อยกว่าจะถึงปากถ้ำคงหิวจนท้องกิ่วอีกแน่อันที่จริงผมยังมีเหลืออยู่นิดหน่อยฮะนี่นายเก็บเอาไว้เท่าไหร่กันแน่ ดินแดนโกลาหลที่อยู่ของซูโมเย่ โอ้โฮโฮโฮน้ำอะไรสีเขียวสีแดง สีเขียวสีแดง น้ำอะไรสู้สู้ซ่าซ่าสู้สู้ซ่าซ่าน้ำอะไรหวานหวานชื่นใจ น้ำอะไรหวานหวานชื่นใจ โยโฮโฮโยโฮโฮน้ำอะไรสีเขียวสีแดง สีเขียวสีแดง น้ำอะไรซูซ่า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 เฮลูนั่นนะอร่อยชื่นใจ เฮลูนั่นนะอร่อยชื่นใจ เฮ้อ คิดไม่ถึงเลยจริงๆ ว่าพี่กระดูกของเราจะได้เข้าห้องหอแล้ว อ่ะ เดี๋ยวสิ พี่ใหญ่เข้าห้องหอ แล้วจะใช้อะไรทำ ฟุดฟัด ฉันโหลเบินเหวยผ่านความทุกข์ทรมานมามากมาย ในที่สุดก็ได้อยู่ในอ้อมอกของสาวงาม เด่นชายผู้นี้สมใจแล้ว การ์ตูนเรื่องนี้ควรจะจบได้แล้วสินะ คิคิคิสามี พูดอะไรอยู่คนเดียวรีบมาสิ แม่นาง เวลานี้มีค่าดั่งทองนะ รอแป๊บนะจ๊ะที่รัก สามีกำลังจะไปหาแล้ว ช้าก่อน ถึงจะเตี้ยยังไง แต่เรามันก็คนมีปัญหา โล่งโจ้งแบบนี้ไม่มีทางใส่เข้าไปได้อย่างปกติ <laughs> แต่เรื่องเล็กแค่นี้ขวางกั้นเดนชายไม่ได้หรอก เปลี่ยน คิกคิกเมียจ๋าพี่มาแล้ว เมียจ๋าเป็นยังไงบ้าง ท่านมัวนั่งนิ่งอยู่ทำไม ฉันรออยู่นะ หา เข้าใจแล้ว มันคือปัญหาของจึ๊ดๆสินะ ใจเย็นไว้ เราทำได้ ถ้าเธอไม่รู้สึกอะไร งั้นแบบนี้ล่ะ เปลี่ยน อ้ายสามีเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าโดนชมด้วย เอ๊ะ แม่จ๋าดูนี่ กล้วยยังใหญ่ได้อีกนะ กล้วยนี้ขาว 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 เออเดี๋ยวก่อน สามีท่านรอเดี๋ยว เปลี่ยนอีก เปลี่ยนเรื่อยๆกรี๊ด เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ห้องเรียนสารานุกรมของตะขาบเย่เฟิง พอดีพอดีคือดีที่สุด พี่น้องทั้งหลายอย่าลืมล่ะ สิ่งสำคัญคือความรัก มีเพียงความรักที่ทำให้สตรีสัมผัสได้ถึงความซึด อันนี้พูดได้เหรอ อย่ามาเนียนนะเฟ้ย วันต่อมา เฮ้อ เครียดจัง พี่หน้ามุ่ยเชียวเกิดอะไรขึ้น ชิงเอ้ย เรื่องแบบนั้นมันไม่ได้มีความสุขเหมือนกับที่จินตนาการไว้เลย เมื่อคืนสุดท้ายก็โดนไล่ออกมาข้างนอก ท่าทางอ่อนแอของพี่ใหญ่หนักกว่าตอนโดนท่านอี้อัดซะอีก แบบนี้ต่อไปไม่ดีแน่ เราต้องหาวิธีช่วยพี่ พี่ร่าเริงไว้ จะยอมแพ้ความล้มเหลว เพียงครั้งเดียวไม่ได้นะ ใช่ใช่ใช่ ถึงข้าจะไม่รู้จักมนุษย์ผู้หญิง แต่สาวงามเผ่ามารยังเคยพบเจอบ้าง ถ้าพี่ยินดีข้าจะพาพี่ไปสัมผัสประสบการณ์หลากหลายรูปแบบ ไม่แน่พี่อาจจะได้ความมากขึ้น แล้วก็ค้นพบว่าโลกนี้ไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้ สาวงามอะไรนะ ใครอนุญาตให้พวกแกเข้าใกล้สามีฉัน แล้วดูเสนอออกมาแต่ละอย่าง อยากตายหรือไง เดี๋ยวก่อน พวกเขาเป็นเพื่อนฉันเอง ใช่ใช่ พวกเราเป็นเพื่อนพี่ใหญ่ เพื่อนหมาเพื่อนตะขาบอะไร หยุดคิดจะทำให้สามีที่น่ารักของฉันเสียคน ว้าก อย่ามาให้ฉันเห็นพวกแกอีก นี่ พวกเขาเป็นคนของฉันนะ เธอมีสิทธิ์อะไรไล่พวกเขาไป ที่จริงท่านก็อีกคน เมื่อคืนทำหลังคาทะลุพัง จนเสียงอะไรก็เข้าไปได้หมดแล้ว ยังกล้าคุยกันเสียงดังอีก ที่สำคัญ สามีฉันทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อท่าน ดินแดนโกลาหลสรรพสัตว์ยัวเยี้ย เมียไม่อยากให้ท่านปนเปื้อนกับสิ่งสกปรก หวังว่าท่านจะเข้าใจจิตใจที่หวังดีของเมีย ความอ่อนโยนอันนุ่มนิ่มอะแบะก็ได้ หนึ่งเดือนต่อมา ผ่านไปนานขนาดนี้ไม่รู้ว่าพี่ใหญ่เป็นยังไงบ้าง ผู้หญิงคนนั้นจะควบคุมพี่ใหญ่จากความเหินกามของพี่เรา ป่านนี้ผู้หญิงคนนั้นคงหมดสภาพไปแล้ว ไอ้ย่า ไอ้ย่า เธอหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า การทำงานเนี่ยช่วยทำให้ชีวิตสมบูรณ์ขึ้นจริงๆ เองเป็นใครฟะ พี่ นี่พี่กำลัง อ๋อ พวกแกนี่เอง ไม่เห็นเหรอ พี่กำลังทำงานไง พวกแกก็มาทำด้วยกันสิ ทำงานแล้วมีความสุขนะ ฮ่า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  เห็นพี่มีความสุขพวกเราก็ดีใจ หือ เฮ้ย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  พี่มันแปลกๆแล้ว พี่มีโซ่ล่ามอยู่ที่เท้านะ นี่มันอะไรกัน ฮะ อ๋อ ไอ้นี่เหรอ มันคือพันธนาการแห่งรักยังไงล่ะ อ่า ช่วยไม่ได้จริงๆที่เสน่ห์ของพี่เย้ายวนเกินไป ไม่ใช่เลยโว้ย ข้าทนเห็นผู้หญิงคนนั้นควบคุมพี่แบบนี้อีกต่อไปไม่ไหวแล้ว นางล้างสมองพี่ด้วยวิธีการไหนกัน นี่ยังใช่พี่กระดูกที่เท่เหี้ยมๆคนนั้นอยู่หรือเปล่า พี่ตั้งสติหน่อย นี่มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงนะ ใครว่าล่ะ ดูสิ พี่เริงร่าขนาดนี้ อยู่ดีๆก็เหนื่อย พี่ป่วยเข้ากระดูกแล้ว ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ นางคนชั่วร้ายนั่นทำอะไรกับจิตใจของพี่ใหญ่ พวกเราต้องปลดปล่อยเขา นางไม่อยู่บ้านใช้โอกาสนี้แหละ นี่พวกแก นี่สิพี่ เอ๊ะ พวกแกจะลากฉันไปไหน ฉันยังต้องถามอีกเหรอ กลับไปอยู่กับเจ้านายไง ไม่เอา เจ้านายเกลียดฉัน เขาบอกไม่ให้ฉันกลับไป และฉันโลเปินเหวย ก็จะเสาะหาชีวิตที่เป็นของตัวเองให้ได้ ถึงยังไงนายท่าน ก็ไม่มาตามฉันเองอยู่แล้ว ลาก่อน พี่เดี๋ยวสิ จบกัน ถ้าพี่ตัดสินใจแล้วว่าจะไป พวกเราก็ขวางไว้ไม่อยู่ รีบคิดวิธีเร็ว พี่ใหญ่ทำตัวแบบนี้น่ะ มันไม่เป็นลูกผู้ชายเลย เหือกพูดอะไรออกไป แกบอกว่าเดนชายผู้นี้ไม่เป็นลูกผู้ชาย สวย สวย ก็จริง ตามหลักแล้วก็ควรบอกกล่าวกับนายท่านสักหน่อย เฮ้ย ให้เขาได้รู้ว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะควบคุมชีวิตของตัวเองเหมือนกัน มีตรงไหนเนี่ย แต่อย่างน้อยก็ถือว่าหลอกกลับไปได้สำเร็จ ที่เหลือให้เจ้านายเป็นคนจัดการแล้วกัน ใครบังอาจลักพาตัวสามีที่น่ารักของฉัน คิดจะแย่งความสุขฉันไป ต่อให้เป็นเซียนก็ต้องตาย สามีเป็นของฉันได้คนเดียวเท่านั้น เขาคือของฉัน ใครก็เอาไปจากมือฉันไม่ได้ ไอ้พวกเดรัจฉาน พวกแกต้องชดใช้ด้วยความตาย พี่ใหญ่เป็นของของนาง วิชาแยกร่างไม่สิ้นสุด ลูกปืนหมาเกินผืนฟ้า อะ โดนแล้ว แกได้ยินเสียงอะไรไหม ถอย ถอย อุกกาบาตหนีแล้ว กล้ามีเรื่องกับฉันซูโมเยก็เตรียมรับการลงทัณฑ์จากฟากฟ้าไปซะผู้หญิงคนนี้บ้าไปแล้วพี่หนีแล้ว ตูม ฮ่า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 สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าพวกแกเห็นหรือยังจุดจบของคนที่คิดมีเรื่องกับฉัน ที่รักอย่าหาว่าเมียใจดำเลยนะพอคิดว่าวันหนึ่งท่านอาจจากฉันไปฉันก็ทนไม่ไหวในเมื่อไม่ได้ครอบครองไม่สู้ทำลายไปคิดว่าครั้งนี้จะได้อยู่นานหน่อยซะอีกช่างเถอะครั้งหน้าเปลี่ยนเป็นผู้ชายเครื่องบริโภคแบบไหนดีนะพี่ได้ยินแล้วใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ใยดีพี่เลยนางกะจะฆ่าพี่ไปพร้อมกันด้วยซ้ำเชี่ยกระดูกหมาป่าทุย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 เมียจ๋าทำไม ที่รักท่านปลอดภัยดีเหลือเกินฉันขอโทษฉันวู่วามฉันไม่คิดทำกับท่านแบบนั้นยกโทษให้เมียนะวันนี้ท่านไม่ต้องทำงานแล้วอย่าไปจากเขาเลยคิดว่าพวกเราจะเชื่อคำพูดของเจ้าเหรอมันสายไปแล้วเยบ้าใช่เดชชายไม่มีวันเชื่ออีกครั้งก็ได้ความนุ่มนิ่มที่ไม่อยากเสียไปพี่ นั่นมันสุดท้ายก็มาสินะคำสาปที่แข็งแกร่งที่สุดยอดคำสาปเนตรมิติว่างเปล่าบางทีฉันก็คิดว่าท่านเกิดมาเพื่อฉันมีเพียงท่านที่คงจะอยู่ตลอดไปกลิ่นอายชั่วร้ายนี่มันอะไรกันไม่รู้รู้แต่รุนแรงมากจนแม้แต่เซียนก็อาจถูกบดแหลกเป็นผุยผงแบะรอยแยกมิตินี้จะดูดนักพจน์ทุกคนยกเว้นฉันเข้าไปต่อให้สามีต้านทานครั้งที่แล้วได้แต่ในมิตินี้อัตราการรอดของสิ่งมีชีวิตใดๆแทบจะเป็นศูนย์ลาก่อนนะความรักระยะสั้นๆของฉันพี่พี่โดนมิตินั่นกลืนเข้าไปแล้วไม่จริงนะคนชั่วเอาพี่คืนมานะเฮ้ยอย่าวู่วามเด้ เออพี่มาทำไมถึงเป็นแบบนี้ถ้านี่คือฝันร้ายก็รีบตื่นสักทีเถอะ ฮึร้องไห้ไปก็ไม่มีประโยชน์นั่นเป็นชะตากรรมของพวกเขาทุกคนบนโลกนี้ไม่มีใครหลีกหนีชะตากรรมของตัวเองได้เครื่องซักผ้านี่แรงดูดเยอะไปหน่อยนะ ครั้งหน้าถ้าจะช่วยซักผ้าให้ก็บอกกันก่อนสิเมียจ๋าเป็นไปได้ยังไงเขารอดพ้นจากคำสาปวิถีฟ้าวิถีฟ้าที่แม้แต่เซียนยังไม่มีปัญญาจะต่อกรแล้วเขาเป็นใครกันพบเซียนพลังงานนี่มันมีผู้ทำลายวิบากกรรมฟ้าแถมยังเป็นคนพบมนุษย์ไม่มีทางหนทางแห่งการเป็นเซียนของภพมนุษย์ถูกตัดขาดตั้งนานแล้วภพมนุษย์มีบางสิ่งที่เป็นลางไม่ดีอย่างมากดีจังทุกคนปลอดภัยสมกับเป็นพี่ใหญ่ของข้าสสามีท่านคือเทพของฉันฉันยินดีรับใช้ท่านไปตลอดชีวิตนางบ้าพี่กระดูกของพวกเราไม่ใช่ของเล่นของเจ้าถ้าท่านอี้เฟิงเจ้านายของพี่รู้ว่าเจ้าทำอะไรเขาไม่เอาเจ้าไว้แน่อี้เฟิง ไม่เห็นจะเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนคนไร้ชื่อไร้เสียงประเภทนั้นมีสิทธิ์อะไรมาเป็นเจ้านายของสามีฉันเป็นพวกต้มตุ๋นเหลวไหลในยุทธจักรละสิท่าเฮ้อ กล้าดียังไงดูหมิ่นเจ้านายเอ้ย การมีอยู่ของเจ้านาย มีหรือที่จอมยุทธเทวะตัวเล็กๆอย่างเธอจะเทียบได้มันมันไม่ใช่ ฉันแค่ไม่เคยได้ยินชื่อนี้ เขาต้องเป็นผู้สูงส่งที่ซ่อนเร้นในโลก ตำนานของเขาคงเล่าขานอย่างลึกลับ พลังของนายท่านอยู่เหนือระดับความเข้าใจของพวกเธอ อะไรนะ จะบอกว่าในภพมนุษย์มียอดฝีมือสูงส่งซ่อนตัวอยู่จริงๆงั้นเหรอ ก็ขอโทษ ฉันจะตบปากตัวเอง ฉันผิดไปแล้ว สายไป ดูถูกเดนชายได้ แต่ถ้าดูถูกเจ้านาย ต่อให้เป็นเซียนบนสวรรค์ ฉันก็ไม่ไว้หน้า ไปกลับไปหาเจ้านายกัน พี่ใหญ่สุดยอด พี่ทรงพระปรีชา จากท่าทีของนายท่าน ฉันยังโกรธอยู่นิดหน่อย <laughs> ฮ่าฮ่า กลับไปต้องต่อรองกับเขาสักหน่อย สู้เพื่อสวัสดิการที่ดีกว่าของพวกเราเพื่ออิสระที่มากขึ้น โอ้โอ้โอ้สนับสนุน ใครคัดค้านเป็นไดโนเสาร์ ดีจัง พี่กระดูกยอมกลับไปสักที ปลื้มปริ่มปลื้มปริ่ม เอ๋ พี่ รู้ว่าดีใจ แต่ไม่ต้องถอดเสื้อผ้าก็ได้มั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ พี่กำลังจะหายไป เออ อะไรเนี่ย หรือเป็นเพราะว่าออกห่างจากนายท่านมานานเกินไป จบสิ้นซะแล้วเหรอ ชีวิตสั้นๆของยอดชายนายเปิ่นเหวย น่าเสียดาย ข้ายังมีโอกาส ถ้ายังมีน่ะนะ ฉันยังอยากบอกกับนายท่านว่า ขอโทษ กลับไปจะให้เพิ่มหนึ่ง อะ ไม่สิ สองเลย สองเหรียญเลย พอใจได้แล้วนะ แบะ แบะ จริงๆเลย คราวหน้าออกจากบ้านก็อย่าไปไกลขนาดนี้ ดีนะ ที่ถังทองทิ้งสัญลักษณ์ไว้ให้ตามไปเจอ ยืนเองได้แล้วใช่ไหม ในเวลาเดินทางแล้ว ทุกคนที่โรงซ้อมรอพวกเราอยู่ เฮ้อ ไกลแฮะ เดินไม่หยุดจนชักจะเหนื่อย ถ้ามีพาหนะก็ดีสิ แบะ หนึ่งเดือนก่อน ไม่เยอะไม่เยอะ ถ้ากินแบบปกติสามคนก็คงอยู่ได้ยี่สิบปี กินเหมือนก่อนหน้านี้ หลายๆวันค่อยกินก็คงอยู่ได้จนแก่ตาย ก็แก่ตาย มีมากขนาดนั้น ทำไมไม่เอาออกมาตั้งแต่แรก รอให้พวกเราหิวแทบดิ้นแล้วค่อยเอาออกมาทีละนิดเพื่อ ก็เตรียมพร้อมไว้ก่อนไง สมมุติว่าหาทางออกไปไม่ได้ ผมก็ต้องแก่ตายในนี้ ตายอย่างอิ่มท้องไม่ดีกว่าหรอ นี่ เงียบเถอะ ไม่รู้จริงๆว่านายไปเอาเสบียงมากมายขนาดนี้มาจากไหน คุยกันอยู่ได้ ขอกินหน่อยล่ะ ขอฉันด้วย ตอนที่ออกจากนาซา ผมขอให้พี่ชายคนนึงช่วยจัดเตรียมให้ เขาก็เตรียมไว้มากขนาดนี้ ใจดีเกินไปแล้ว คงกลัวว่าผมจะไม่อิ่ม สามวันต่อมา ในที่สุดก็พ้นเขตแรงกดดันรถมิติ พลังกลับมาแล้ว น้องอี้ คิดไม่ถึงเลยว่านายเป็นคนธรรมดาจริงๆ ก่อนหน้านี้ฉันแอบไม่อยากเชื่อเพราะสัมผัสไม่ได้ถึงตบะ ผมจะหลอกไว้ทำไม พูดตามตรง ชีวิตนี้น้อยคนนักที่จะนับถือ โดยเฉพาะคนธรรมดานั้นไม่มีเลย นายเป็นคนแรกนะ ครั้งนี้ถ้าไม่ได้นาย ฉันคงตายในมรดกเซียนนั่นแล้ว ขอบคุณ แต่ว่าในถ้ำนั้นพวกคุณกินไปเท่าไหร่ ก็ควรชดใช้ให้ผมใช่ไหม ไอ้หำมัดมือชกกันนี่หว่า เมื่อกี้เพิ่งจะซาบซึ้งจนน้ำตาแทบไหล ปิดก๊อกกลางอากาศเลย รอแป๊บหนึ่ง ขอผมคำนวณก่อน โอ้ยพอไม่ต้องคำนวณแล้วฉันให้เพิ่มอีกหนึ่งล้านเหรียญทองเลย ว้าวเศรษฐีนีเศรษฐีนีแล้วคุณล่ะก็นึกว่าอะไรที่แท้ก็ต้องการเงิน เก็บจากที่นั่นมาได้นิดหน่อย น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า ล้าน กลับไปแล้วจะมอบให้นายทั้งหมดเลยแล้วกัน ว้าว นี่มันเศรษฐีตัวจริง เอาล่ะ ฉันจะกลับตงเซิงแล้ว เสร็จธุระที่นั่น แล้วจะมาหานายอีกทีพร้อมกับเงิน ครับ เดินทางดีๆนะ ผมรอต้อนรับเสมอ ดูสิ แบบนั้นแหละคนจริง แค่เห็นก็รู้แล้วว่า ไว้ใจให้ทำงานใหญ่ได้ อุบ คุณคำอะไร คำว่าคนธรรมดาก็น่ารักดีเหมือนกัน อะไรนะ ช่างเถอะ ฉันจะพานายออกไปจากภูเขาก่อน อืม นอกเมืองผิงเจียง ฉันต้องกลับตงเซิงแล้ว คงมาส่งนายได้แค่นี้ ครับ เดินทางดีๆ ตะลุยแสนภูเขาครั้งนี้ กินเวลาผมไปตั้งเดือนกว่าๆ ไม่ได้กลับบ้านนาน บ๊ายบายนะ เดี๋ยวสิ เฮ้อ สุดท้ายก็เดินกันคนละทาง เราก็ถึงเวลาต้องไปแล้ว คุณพี่ อี้เฟิง เดี๋ยวนะ คุณพี่เหรอ อย่าลืมคืนเงินผมด้วย ไม่น่าตั้งความหวังกับไอ้เวรนี่เลย ถึงยังไงเขาก็คงไม่กลับไปที่แสนภูเขาอีกแล้ว เมืองผิงเจียงกลับสู่ปัจจุบัน ฟ้าสว่าง ที่ดินกว้างขวาง อารมณ์เบิกบานจิตใจผุดผ่อง อืม บรรยากาศของบ้านมันแตกต่างจริงๆ feel นี่แหละแจ่ม ติ้ง ขอแสดงความยินดี ศิลปะหมากล้อม skill เทียมเทพ ทำภารกิจสำเร็จ รางวัลคือ พาหนะ รางวัล ช้าๆ ถูกส่งไปที่โรงซ้อมแล้ว ฮะ ฉันไปเล่นหมากตอนไหน หรือว่าจะเป็นตอนนั้น โห้ย ไอระบบเฮงซวย มาก็ช้า พาหนะที่ให้ยังชื่อช้าๆ แค่ฟังก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ของดี อาจารย์อี้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เต้าหู้นี่ทำเสร็จสดๆใหม่ๆเมื่อเช้า มาเอาไปสิ เกรงใจจังเลยครับผู้เฒ่าหลี่ สบายดีนะครับ ก็เพราะมีอาจารย์อี้นั่นแหละถึงสบายดีขึ้นทุกวัน อาจารย์อี้มาเล่นหมากกัน ไว้ครั้งหน้านะครับ ผมกลับบ้านก่อน ท่านอี้ ไม่มาพิชิตแลนด์ลอร์ดกับพวกเราตั้งนานแล้วคิดถึงนะ ฮ่าฮ่าฮ่าอีกวันสองวันเดี๋ยวมา บ้านเราดีที่สุดจริงๆ ดูน้ำใจชาวเมืองสิ อาจารย์จงชิง ทำไมถึงกลับมาเร็วกว่าฉันอีกล่ะ คิดถึงจังเลยครับ ฉันพากลับมาส่งแล้วนะ รอดออกมาจากแสนภูผาได้จริงๆแฮะ อืม แล้วก็ปล่อยให้พวกเขาไปทั้งอย่างนี้ ท่านไม่รู้หรอกว่าสองเดือนที่ฉันผ่านอะไรมาบ้าง จงชิง ฝึกมาเหนื่อยๆทั้งวัน ฉันพาไปผ่อนคลายดีไหม ผมไม่มีเวลาเลยครับ ต้องโทรหาเมี่ยงเทียนแล้ว วันที่หนึ่ง ไม่ละ ผมอยากพักผ่อน วันที่สิบ ไม่ละ ผมอยากพักผ่อน วันที่สามสิบ ผมเหนื่อยครับ ตอนนี้ผมไม่ว่าง เมี่ยงเทียนโทรมา ไม่มีเวลาครับ ช่วยด้วย พริบตาเดียวก็ผ่านไปสองเดือนแล้ว ดังนั้นต่อให้แน่ใจว่าเป็นร่างเทพก็เท่านั้น เรื่องแบบนี้บังคับกันไม่ได้ อีกอย่างท่านก็บอกเองว่าการบังคับไม่มีผล งั้นเธอจะทำยังไงต่อไป <laughs> อยู่ในพิงเจียงต่อ ค่อยๆขยับความสัมพันธ์กับเขาไปทีละก้าว จนกว่าจะถึงจุดนั้น ต่อให้เขาใจแข็งเป็นหิน แต่น้ำหยดนานวันเข้า หินมันก็กร่อน บ้านเราดีที่สุดในที่สุดก็ได้กลับบ้าน ท่านมาแล้วว้ากอย่าเข้ามานะขี้มูกปิวมานี่แล้ว โอเคค่ะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ